Body block คืออันไหน มันมีระดับความยากแบบง่ายไหมวะ โอ้โห ฝันร้ายพ่อมึงเหอะ
ไม่เอาฝันลายเล่นไม่ได้เหี้ยไม่ถนัด
อ่ะปกติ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 
ปกติเรายังไม่ชนะกันเลย
ปกติก็ยากแล้วไอ้เหี้ย
แหลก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 
มากันยังจ้า
โอ้โห
เฮ้ยทำไม
อื้อหือไปเลยไปเลย
ทางนี้ตามมาตามมา
ไปเลยไปเลยไป
กุญแจ
เพียงมองฟ้าแล้ว
เลยไปเลยไปเลย
เนี่ยเนี่ยทางนี้ทางนี้
กระโดดกระโดดข้ามก่อนกระโดดข้ามก่อนกระโดดข้ามก่อน
ภาวนา
โดดข้ามมา
เอากระโดดอ๋อทางนู้น
ทางนี้เด็ดอ้อทางนี้ทางนี้ตามมา
ไอ้
เฮ้ย
ติดเหี้ยอะไรวะ
ไอ้ ไอ้หนุ่ม
เฮ้ยกูกูกูจะบอกว่าตอนแรกอะผีมันไม่หลอกนะเว้ยจนกว่าเราจะบูชา
โอ้ย มึงอย่าหาเก็บฟักทองนะ
อ่า
มึงเก็บกันไปยัง
เก็บไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
ไม่ฟักทองมันเป็น item เทศกาลไม่มีอะไร
เอาไม่กูนึกว่าเทพบูชายันไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไม่ไม่ใช่ที่บูชายันกูยังไม่รู้
อุ้ยเชี่ย
คือตอนนี้ไม่ต้องกลัวผีเพราะว่าผีไม่ออกอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า อ่าใช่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 
หาที่บูชากันก่อนดีกว่าจะแยกกันหาหรือไงหรือจะไปด้วยกัน
ยังไงมันก็ต้องอยู่ในบ้านปะเพื่อนยังไงมันก็ต้องอยู่ในบ้านปะแต่จะ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เอ๊ะหรือเปล่า
เออ
เออว่ะ
เปิดยังไงต้องหากุญแจก็ต้องหากุญแจมามาออกมาออกมาหารอบบ้าน
หรือเปล่า นั่นไหนอะกุญแจอยู่ไหนวะ
อ๋อ ช่วยกันมองดิมันจะเป็น item อ่ะ
นะประตูประตู
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเข้าได้ด้วย
ทางนี้เหรอ เอาแล้วไอ้ท็อป ใครนำใครนำใครนำ
อันนี้ที่บูชาปะ
เฮ้ยแน่จริงแน่จริงมึงปิดไฟเล่นดิปิดไฟฉายอะ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ผมไม่เห็นเฮียอะไรเลยเพื่อน
เอา ไม่
ปิด
โอ้มันไม่
เอามึงนะ
ดิมึงปิดดิ
เห็น
ใครนำใครนำใครนำ
อ่ะกูนำปะ
โอ้โห มึงเห็นเหี้ยอะไรเนี่ย
อ่า
มึงปิดไฟฉายเนี่ย
นำเข้าไป
เงี้ยแหละเพื่อนทำใจหน่อย
เฮ้ยลงลง ลงลงแล้วนี้ขึ้นไม่ได้นะเว้ย
ลงแล้วขึ้นไม่ได้
เออ
ไหนมึงลงไปดิ
ไอ้เจ๊กันนานนกันแล้วมาได้กัน
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเชี่ยเสียงอะไรไม่รู้
ปิดไฟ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 
เอ้ยแล้วกุญแจอะหากุญแจก่อน
ใช่เหรอลงไปลงไปลงไป
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอีกา
เหี้ยตกใจ
เฮ้ยลงมารู้ที่บูชายันเพื่อน
ถ้าลงหมดทำไงอะถ้าลงหมดหากุญแจไม่ได้เนี่ย
ไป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 ที่อื่นไง
ไอ้เหลือกู
ฝากที่เหลือด้วยเพื่อน
เฮ้ยกูไปกับไอ้แอนก็ได้ทำไมกูไม่ทิ้งเพื่อนกู
อุ้ยท็อปขอบคุณพวกทิ้งเพื่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้นายตามมาว่ะ มันมันต้องใช้อะไรบูชา
เฮ้ยกูกูว่าเค้กกูว่าเค้กใช่ปะเสียงอะไรอะ
เค้ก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 
อย่าวางเค้กอย่าใครเก็บเค้กมาอย่ากดวางนะเพราะมันคือแท่นบูชา
โอเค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 
กดวางคืออะไรวะ
เพราะว่าเดี๋ยวเรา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 บูชาทีเดียวเพราะว่าเรารวมของกัน
ตกใจไอ้สัตว์
กดวางตัวอะไรวะ
เฮ้ยอีกาดำ
มันก็
ยืนจ้องยืนจ้องมันนานๆดู
อุ้ยเข้ารูนี้เข้ารูนี้กันปะเข้ารูนี้กัน
เชี่ยอีกา ยังไงต้องเข้าเพื่อนยังไงต้องเข้า
ไม่ทางเดียวเหรอทางอื่นมีปะเช็คยัง
ไอ้เจ๋งไอ้เจ๋งนำหน่อยไอ้เจ๋งมึงมึงแต่งตัวเฟี้ยวสุดแล้วมึงนำมึงนำ
มีทางเดียวมีทางเดียว มีทางเดียว
เออเจ๋งนำด้วย
ไอ้เหี้ยมากับหมอปลาเว้ย
โยไอเจ๋งไอเจ๋งพูดด้วยเป็นไกด์นำทางด้วยพูดด้วยพูดด้วยตรงนี้คืออะไร
ไอ้เจ๋งหมอปลา
ทางนี้ทางนี้คืออะไรครับ
อันนี้ อันนี้มีตะปู
อะปู
เฮ้ยเฮ้ยใครบังเนี่ยบัง
ตะปู ไอ้เหี้ยมันดันเหี้ยอะไรกันเนี่ยไอ้ตรงนี้มันมันต้องมีกูว่ามันต้องมีให้หลบเหี้ยอะไรแน่เลย
เออว่ะใช่ปะ
เออ
มันเหมือนให้หลบหิน
กูว่าอาจจะเมื่อหินลูกเออเคยเล่นป่ะมันจะมีหินลูกกิ้งกิ้งอ่ะ
เอออินเดียนาโจนอะ
กูติดเหี้ยอะไรเนี่ย
เอออย่าอย่าเงียบกันดีอย่าเงียบกันดีอย่างเงียบ
โอ้โห
เออเดินไปสิ
กันดี อย่าเงียบกันดี
ไปไป
เฮ้ยกูกูเห็นยามียามียาในห้องนี้
โอ้ยอะไร
ใครมาใครมาข้างหลังใครมาใครมาใครมา
หลังไหนหลังไหนหลังไหน
ไม่มี เฮ้ยกูเจอยากูเจอเก็บของเก็บของเฮ้ยมีมีหนังสือด้วยคุณเจ๋งมาอ่านนะครับคุณเจ๋งกระดาษ
พิธีกรรมที่อัญเชิญอาซาเบลไอ้เหี้ย
เนี่ยเจ๋งนี่ว่ะ
อาซาอาซาอาซาเซล
อาซาเซลเออ
เพราะเรายังไม่บูชาตอนนี้มันไม่มีผีหรอก
อุ้ยไฟมันมืดเลยกูเปิดจริงปะเนี่ย
ไอ้เจ๋งนี่ว่ะ
มันจะเอาหัวเราไปสั่งเว้ยไอ้สัตว์
ฉันได้ยินมาว่าหัวคนได้ผลดีที่สุดอู
โอ้้
เฮ้ย
อ้าว
อ๋อถึงว่าไอเมดไอ
กุญแจกุญแจเปิดห้องได้ซ้ายขวาเปิดห้องได้กุญแจ
เออใช่ไหมไอ้พวกเมดมันหัวขาด
เปิดห้องไม่ได้อ่ะ
กุญแจกุญแจ
มันก็ต้องเดินหน้าอย่างเดียวอะเพื่อนเข้าไปข้างหน้า
หากุญแจดิ
ข้างหน้าข้างหน้าเพื่อน
ไปไหนดีชั้นล่างชั้นบนอุ้ยกระจกกระจกมันสามารถทะลุมิติได้ปะเข้าไปดิ
ไอ้เหี้ยถ้าเข้าไปต้องเข้ากันหมดแล้วมันก็อยู่คนเดียวเหี้ยเลยนะ
ให้ให้เจ๋งลองให้เจ๋งลอง
เลยกูลอง
อีกาคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยคลิกได้คลิกกระจกได้
ที่ก็ทำอะไร
ไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ยกูกดเฮ้ยกูเข้ามาในกระจก
เฮ้ยเออว่า
กูโดนดูด
เฮ้ย
มึงเห็นกูปะครับ
เหี้ย
กูตาย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ ท็อปตายเพราะอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ตายเพราะกูเหยียบอะไรไม่รู้อ่ะมันเหมือนสับ
เฮ้ยมีเสียง
อ๋อ
ปรสิตอ่ะ
มีเสียงใครมีเสียงใครมาไม่รู้
มันแบบ อย่าไปเหยียบแล้วมัน
เพื่อน
เฮ้ยไปไปไปเอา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 กล่องพยาบาลชุบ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 ท็อปก่อน
มันมันเหมือนแบบ
อย่าไอ้การระวัง
กูไม่รู้กดอะไรอะท็อปลืมอ๋ออีอี
ไอไอเก่งเอางี้จำไว้นะกระจกใช้จุกได้เพื่อน
เสียง เฮ้ย
จูเข้าไป
จุกอะ
จูเข้าไปหามันหรือเปล่าไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงล็อกหมดเลยเหรอ
นายได้ยินเสียงจากไหน
เออมันล็อกหมดเลยว่ะ
หรือว่าต้องกระจกและ
เออกูว่าเราต้องเข้าไปในกระจกแล้วล่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูนำนะแล้วแล้วแล้วระวังระวังที่พื้นนะ
เออกูกู เฮ้ยเราระวังเหยียบเหยียบปรสิตที่พื้นนะไปการเข้าไปก่อนแล้วเราก็รอ กด E เข้ามาในกระจกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ระวังปรสิตที่พื้นนะ เดี๋ยวกูกูลืมไปแล้วปรสิตที่มันเหยียบไม่ได้หน้าตามันจะเป็นไงวะ
นั่นนี่นี่ตรงนี้ด้านล่าง
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงมึงเห็นปะมันจะสีมันจะเรืองแสง
อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้อ๋อมันจะเป็นอย่างนี้ห้ามเหยียบนะทุกคนทุกคน
เออ
ไหนวะ
ลงมาดูลงมาดู
เนี่ยเนี่ยสีเรืองแสงแสงอะสีส้มๆอะ
ไหนวะเพื่อน
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เนี่ย
เหี้ยเหมือนที่อยู่ในพุงไอ้เจ๋งเลยวะ
ฮะ
แล้วกูรู้แล้วห้องไหน
อุ้ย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 
อ้าวไอ้เหี้ยมาหมดเลยไหมครับหมา
เอาไอ้สัตว์เข้าไปใหม่เกมเนื้อเรื่องมันยังไม่เริ่ม
ไอ้กลัวเกิน
<laughs> มันจะขึ้นเนื้อเรื่องเริ่ม คือคือเรา
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ
เฮ้ยเฮ้ยประตูเปิดแล้วประตูนี้เปิดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยประตูห้องนี้เปิดประตูห้องนี้เปิด
นำดิ
นั่นลุย
เจ๋ง
นำ
ไปอยู่ไปอยู่
ไม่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 
นำดิ
ไปอยู่ไปอยู่
เอ้ยเจ๋งนำดินำ
ไม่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 
นำดิ
น้ำดีเจ๋ง
ไม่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 
โอ
อ่ะมามากู้นำกูนำมามามาขึ้นมา
มามามา
เออ
ขึ้นมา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 
ไอ้ทอมยืนบังประตูไว้
มา
ไป
เร็วปะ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 
ไอ้นาเข้าไป ไอ้นาเข้าไป
ตัวติดกันดีตัวติดกันดี
ไม่เอา
เร็วเร็ว
ไอ้เจ๋งไปเข้าไป
เร็วเร็ว
ไปตามไปเข้าไป
ไอ้กันเข้าไปแล้วไปตามมาตามมาพวกมึงอะตามมาให้หมด
ตามอยู่แล้วไอ้สัตว์กูกูคุมหลังให้กูคุมหลังให้ตามไป
มาดีจริง
ไป ตามเดินไปกูไม่ผิดกู
ไป
ไอ้อ้วนเร็วๆดิ
เร็วเร็ว
กูไม่ผิดกูถอยไม่ได้
เร็ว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 
ไปดิ
มึงหลีกออกมา
ปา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 เร็ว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 
มามามาเอาดีๆเอาดีๆไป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 
ไปไปเข้าไปไอ้นาย
ไอ้เจ๋งแป๊บนึง
อะไรอ่ะ
เออ
ไม่คือตอนนี้ผีมันฆ่าไม่ได้แต่มันจะเข้าเนื้อเรื่องเฉย
เออต้องเข้าในโลกกระจกไม่งั้นประตูไม่เปิดไอ้เหี้ย
เข้าในโลก เข้าในโลกกระจกกลับไปเข้ากระจก
เดี๋ยวเดี๋ยวกูกูเอาเค้กมากูเอาเค้กโอเคโอเคไปไปไปเข้าเข้าเข้าโลกกระจกเข้าโลกกระจก อ่ะมามาหน้ากระจกกดกดเข้ากด E เข้าพร้อมกัน มา
สาม
หนึ่ง
สามสองหนึ่ง
สอง
สามไป
ไป
เอาเรื่อง
เสียงอยู่ข้างหน้าเสียงอยู่ข้างหน้าไอ้นายนำไอ้นายนำไอ้ท็อปไอ้ท็อปกูนำแล้วตาตามึงสองคนต้องใครสักคน
ไอ้เจ๋ง
กูเข้าไปคู่กับไอ้กันเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เจ๋งไป
เร็วไอ้เจ๋งที่คอมีรูปประคำจะกลัวอะไรวะ
ไอ้เหี้ยเจ๋งเร็ว ไอ้เจ๋งเร็วดิ
ไปดี
ไปดิ
โอ้โหเฮีย อ่ะพร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน
เฮ้ยไปดิ เออพร้อมกัน
ตัวตัวเรียงหน้า
เร็ว
ประตูนี้เปิดได้ประตู
กระดานเลย
หนึ่ง
นี้เปิดได้
สองสามไป
ไป
ไป
ไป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 เอาโห
อุ้ย
ไปดิ
เว้ยอย่าหันหลังมาไอ้นายมันบัง
มึงอ่ะ ไอ้นายเข้าไปไอ้นายเข้าไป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 
อ่ะไปไปเนี่ยตามลำดับเลยไป
การเข้าไปก่อนอ่ะการเข้าไปก่อนกูสองมึงหนึ่งกูสองมาดันมาแล้วกันไป
เออเดินไป
ไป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 
เข้าไปดิไอ้นาย
ไอ้นายไป
ไม่เกี่ยวนะไอ้นายนะ
ไอ้เหี้ยกูกดออกเกมแล้วกูกดออกเกมแล้วไอ้
นายอะ
ไอ้นายไอ้นายปิดนะไอ้เหี้ยนายมันเกรียนน่ะไอ้นายเข้าไปเร็ว
เหี้ย
มึงก็ทำไปดิเฮียคนชวนอ่ะกูกลัว
ไอ้เจ๋งเร็ว
เอามาแล้วเข้ามากูกูนำให้ครั้งสุดท้ายถ้ามึงเกรียนกูแล้วกูจะออกเกมเลยอ่ะ
ไอ้เจ๋งเร็ว
มามามา
กูไม่เคยเกรียนครับมีเกรียนคือไอ้เหี้ยนายครับนายไป นายไป
โอ้ยเหี้ยจุดขาวเลยสัตว์
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ยไอ้
จุดขาวเลย
กูไม่ได้ปิดนะ
มึงมึงแย่งกันเปิดอ่ะ
มึงเปิด
ดูดิดูดิ
พวกกูไม่ได้ปิดไอ้สัตว์พวกกูอยู่กันอย่างห่างเลย
โอ้โหกูเห็นแค่กันแล้วไอ้เหี้ยแม่งเป็นตัวเลย
เอาไปดิ
มึงแย่งกันเปิดประตูดิ
เฮ้ยคือเราต้องเห็นจ่าจ่าเว้ยเนื้อเรื่องมันถึงจะเริ่มนะเว้ยมันจะส่งเราอะ
อ่ะ
อ่ะกูกับไอ้การเข้าไปสองคนแล้วแต่แค่พวกมึงสองคน
ไม่เกี่ยวโอ้โห
ไม่เกี่ยวโห
ถ้าเละถ้าถ้าเข้าอย่างนี้อย่าเรียกเข้าเลย
กูเข้าไปแล้วประตูมันปิด
มันไม่ตายใช่ปะ
ไม่ตายแค่ตกใจ
เดินไปอีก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 
เดี๋ยวดิบาทหลวงเข้าไปบาทหลวง
เดินไปเดินไป
ไอ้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 หม่ำเท่งโหน่งมา
เออไปไปไป
คลิกขวาใส่มันเดินไปคลิกขวาใส่มันคลิกขวา
ดิ เออขี้ขวาขี้ขวาขี้ขวาใส่มันขี้ขวาใส่มันขี้ขวาใส่มัน
ไปไปคลิกขวาใส่มันสามสองหนึ่งไปลุย เกมเริ่มแล้วเนี่ยไอสัตว์ก็แค่เนี้ย
จอมืด
ไม่ไม่ท็อปถ้าถ้าถ้าเปิดประตูไปแล้วโลกจริงก็จะเปิดเฉียดผีตกใจสัส
ในห้องนี้มี มันมีผีกระดูกวะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้คืออันนี้คืออันนี้คือดีอยู่ปะอันนี้คือดีอยู่ใช่ปะท็อปมึงมั่นใจใช่ไหมว่ามันจะ
นั่นไงผีมึงเห็นปะล่ะผีอ่ะมึงเห็นปะล่ะฆ่าคนอยู่
กูกูเห็นกูเห็นแล้วกูได้ยิน
มันมันทำอะไรเดินเข้าไปดูดิ
ทำอะไรอ่ะ
การไปดูดิเพื่อน
อ๋อเอาหัวเคาะกำแพงเอาหัวเคาะกำแพงหัวเคาะกำแพง
การ
เออเออเหี้ยงั้นปล่อยมันบ้าไปเถอะ
ของบูชาไปวาง
อุ้ยระวัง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 พื้นระวังพื้นระวัง ชี้ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีผี เด็กเปรตเด็กเปรตอ๋อ ถ้าเจอปรสิตให้คลิกขวา
อุ้ย ไอตัวอะไรอ่ะ
เจ๋งมึงรออะไรอ่ะ
เอ้ยตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะคลิกขวาคลิกขวาใส่มันไม่ตายด้วย
อ๋อต้องเอาเค้กมาล่อป้าไอ้ท็อปแล้วเอาหัวคนไปบูชายัน
เออว่ะ เออใช่ใช่ต้องเอาเค้กมาจับมัน
อ๋อ
กูมีกูเค้กกูมีเค้กมันอยู่ไหน
อ๋อ เฮ้ยมันมันคานไปนู่นแล้วจับดิจับดิ อ๋อจำหน้าจับจับแต่เจ๋งเจ๋งถือดิดูดิ
<laughs> ไอ้เก้
เฮ้ยเหมือนมัน
ชิวเว้ยเราชิว
เฮ้ยมันเขียนว่า fuck in
fucking คัน
เหี้ย
ไอ้หน้าหมี
เอองั้นที่จับสองหัวเผาเผาสองหัวเลย
เค้กกันนี่โอเคได้
กลัวกลัวหัวหัวหัวอยู่แค่ในโลกกระจกเว้ย
ไอ้นายถืออะไรอยู่บ้านในตัว
ไม่ไม่มีไม่ถือ
นายหายาชุบได้ปะ
ใช่ใช่หัวหัวหัวน่าจะอยู่แค่ในโลกกระจก
หาที่ไหนอ่ะ
ไอ้เจ๋งมึงลองมาที่ศพดิมันมีให้ทำอะไรไม่รู้อะ
อยู่ตรงไหน
กูเข้ามาลึกละตอนนะ
เออเออเออวางต่อหัวไอ้ท็อปฝังเตรียม
อ๋อคือบูชาใช่ปะอ๋อ
กูว่าใช่
เอาแล้วด้านล่างคืออะไรอ่ะ
เออ
เออ
เออลองลองเอ้ยแพ้ไม่เป็นไรลองลองลองจะได้รู้รู้
กูวางนะกูวางนะ กูวางนะ
เออลองเลยลองเอาเลย
ต้องทำความสะอาดหัวพวกนี้ก่อนจะวางลง
อ๋อต้องเอาไปวะโอ้
ไปล้างน้ำ
อ๋อด้านล่างอ๋อแปลว่าเอาหัวไปล้างน้ำด้านล่างแปลว่าล้างน้ำน่าจะไม่มีผลใช่ใช่ใช่ต้องไปถ้ำ
โหเฮีย
ไอ้เหี้ยน่ากลัวว่ะไอ้เหี้ยอันนี้ยากกว่าเดิมเยอะเลยเนี่ย
เออว่ะ
เหมือนเหมือนไข่อ่ะเหมือนที่แมงมุมเลยอ่ะ
ใช่ใช่เหมือนเหมือนด่านแมงมุมอ่ะเจ๋งจำได้ปะ
ไอ้นายมันจะหยุดเดินทำไม
อัง
อ๋อนี่นี่กูใส่น้ำมาแล้วไหนลองล้างหัวดู
เนี่ยเพื่อน
โอ้โหเฮีย
เดี๋ยวดูเสียงก็รู้หลอกไม่หลอกอ่ะ
ไม่หลอกไม่หลอกล้างไม่หลอก
โอ้โหเหมือนกระจู่เลยว่ะไอ้แก
เออใช่ไม่โคตรเฮียเลย
เฮ้ย ทีนี้ใส่
อ่ะเดี๋ยวกูไอ้ไอ้การ
อ๋อ
ถูกคนวะ
ล้างอะ เพราะว่าต้องหาหัวให้ตรงคนเหรอ
น่าจะใช่
เออ
หัวเนี้ยท็อปไอยหัวเนี้ยเอง
อ่ะกูว่าได้ว่ะ ไม่ได้ เอ้ย ไปล่างหัวกัน
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนกันวะ
เออไม่ใช่หัวนี้เอ้าเชี่ยหัวไหนไอสัตว์อ่ะไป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 เดินเดินกลับไปเดินกลับไปอุ้ยอุ้ยเชี่ยอะไรอะ
กา
เชี่ยอีเอี้ยงอีเอี้ยงตีกู
อ๋อมันตีได้เหรอ
เออมันเริ่ม
ไหนหลุมตรงไหนนะหลุมหลุมนี้ใช่ไหม
หนุ่มนี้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 
ชัวร์ ไม่ใช่กัน
โอ้โห
โอ้ยเหนื่อยว่ะกูบอกเลยเหนื่อยจริงหาเนี้ยลองดิ
ถามจริง เออ
เอานะ
เออ
ไม่ใช่
กูถามจริง
กันวางเรียงแต่ละจุดอะ
หรือว่ากูวะ ไอ้เหี้ยกู
เฮ้ย
กบกบ กบ
เออกูกบอยู่ใจเย็นดิไอ้เหี้ย
อืมเรียบร้อยมันอาละวาดละเพื่อน
เอาไปหนึ่งหัว
มาหา
หวยไอ้เหี้ยนะกูบอกเลยว่ายุ่งไอสัตว์แล้วกูก็ต้องมาหาพวก
ล่าล่ามันออกล่าแล้วท่าน
ไอ้ยกูลืมไปมันบินได้นี่หรอ
กบ
รอกูด้วยนะถ้าถ้าสัตว์ถ้าถึงก็รอกูนะ
ได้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 
ฉายฉายฉายเราฉายให้มันเราฉายให้มัน
รอฉายรอฉายท็อปรอฉายท็อปนู่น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 ฉายฉายฉาย เว้ย
ไอสัตว์แล้วบอกปกป้องกูหนีกูหมด
ไปกัน
ไอ้เหี้ยไอ้เก่งอยู่ไหนไอ้เก่ง
กัน
ไอ้เก่งโดนแดก
ไปชุบมันดี
ไอ้เชี่ยมันมันออกมาโลกกระจกไอ้โลกข้างนอกนี่นี่นี่เจอละ
กูอยู่ชั้นนะ ไหนเจ๋งอยู่ไหนวะ
นู่นนู่นนู่น
อ๋อเนี่ยอยู่นิ่งๆดิอยู่นิ่ง
ตายเหอะไอ้เหี้ยไอ้นายกูติดตัวมันกูวิ่งไม่ได้
ไอ้จับจับหาหัวดิหาหัวจับต่อดิ
ปะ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 
กูเร็วพอหรอกไอ้เหี้ย กูอยู่ในสุดอีกแล้วมึงเป็นเหี้ยอะไรกับกู
อ้าวเจอหลังกูด้วยหลังกูหลังกูด้วยหลังกูด้วยหลัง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 ไอ้เหี้ยหลัง ฉายฉายช่วยกันฉายไอ้นายกับกูช่วยกันฉายไอ้นายช่วยกันฉาย
เจ๊ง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 ตามมาตามมา
เออวิ่งวิ่งวิ่ง
ทางตันไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ ไอ้กันไอ้เหี้ยกูเป็นเหี้ยอะไรกูชอบยืนอยู่ในสุด
อ้าวเฮ้ย เฮ้ย
เอา
เก็บ
เอา
ไปเอาพวกหลังบ้านกันพวกพวกอยู่หลังบ้านใครเป็นคนกบไอ้เจ๋งเก่งไอ้เจ๋งคนกบนะ
ไปเอาพวกไปเอาพวก ได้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 กูบอกแล้วมึงไม่ช่วยกูฉายนะพ่อมึงตาย
เออช่วยฉายสัตว์ฉายตลอดออมไม่ได้ก็ทางนี้ที่เราแอบไง
อ๋อเออว่ะตรงนี้ เออตรงนี้ออนไม่ได้นี่หว่า
ต้องไปอีกฝั่งต้องทะลุประตู
ใช่เหรอตรงนี้ไม่ได้เหรอครับ
เออ ไม่ได้
หันไอสัตว์ รอรอฉายรอฉายท็อปอยู่กูท็อปอยู่กูท็อปอยู่กู
โอ้ยกูมีหัวนะ แทงแทงให้หน่อยดิแทงให้หน่อยดิกูถือหัวอยู่
ไม่ไม่ฉายได้ฉายได้ฉายได้
แทงให้หน่อยนะ
ไอ้เจ๋งหายวะ
ไอ้เจ๋งไปไหนอยู่กันสามคน
โอ้ยทางกันนี่เฮีย
ฮะ
รอฉายได้รอฉายได้รอฉายได้ มาแล้วมาแล้วรอฉายฉายฉาย วิ่งไอ้เหี้ยวิ่ง
กันให้กูดิกันให้กูดิกันให้กูดิอ้า
วิ่งไอ้ท็อปวิ่งไอ้ท็อปวิ่ง
เฮ้ยช่วยด้วยกูโดนกูโดนกูโดนไอ้กันช่วยด้วย
ไอ้นายโดนไอ้นายหลังสุด
มันมาอีกแล้วไอ้มันมาอีกแล้ว
วิ่งเข้ามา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 เข้าบ้าน
เฮ้ยนายนายรอฉายก่อนนะรอฉายกูก่อน ฉายกูฉายกูฉายกูหน่อยฉายกูหน่อย
ไอ้เหี้ยท็อปอย่างเหี้ยไอ้ชิบ
เออนี่ไง
เนี่ยเจอแล้วชุบดิไอ้นายชุบกันอีกครั้ง
เหี้ยกูรั่วเลยสัส
มันจะสแกนมึงไว้กัน
เอาไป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 ใส่หัวต่อมาตาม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 มาทางนี้
จำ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 
น่ากลัวปะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ตามมาพวกแบบพวก
น่าน่ากลัวอยู่น่ากลัวอยู่โหดอยู่ อันนี้ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ผู้ชายใช่ไหมดูทีดิ ดูชัดๆ
ดูดิกูมองไม่เห็นอ่ะ
สายบนเพื่อนสายบนดูได้
ผู้ชาย
เออก็ผู้ชายนะ อืม
โวยกูกูเข้ามุมกูเข้ามุมแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยมุมใครมุมมันมุมใครมุมมันมุมใครมุมมัน
ไอ้กูกระโดดติดเฮ้ยกูกระโดดติด
มุมใครมุมมันมุมใครมุมมัน ช่วยกระฉายช่วยกระฉาย
ไม่ฉายดิมึงกด
ช่วยกระฉาย
F ดิ
ช่วยกระฉายช่วยกระฉาย
ยี่เจ๋งอะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฉาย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 
กัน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 
ตัวใครตัวมัน
กันไปกันวิ่งกันวิ่ง
ตัวใคร ตัวใครตัวมันอะไรอี
ไอ้เหี้ยทางตันไอ้สัตว์
ใช้ใช้นายใช้ใช้นายใช้
เสียงหันหลังมาเสียง เสียงหันหลังวะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
เสียงหันหลังวะ
เอ้ยเหี้ยท็อปไอ้สัตว์
ถอยถอยถอยนายวิ่งถอยไอ้นาย ไอ้นาย ไอ้นาย
ไอ้กันโดนไอ้นายเล่นแล้วท็อปเรานิ่งๆดีกว่ากูว่า
ไอ้เหี้ย ไอ้กะไอ้ไอ้กัน
ไอ้เหี้ยถ้า
เมื่อกี้ถ้ามึงไม่ฉายถ้ามึงไม่ฉายกูตายแน่นอนไอ้เหี้ย
แล้วมึงมาตอบแทนกูอย่างเงี้ยนะมึงมาตอบแทนกูแบบอย่างนั้นนะ
คิดจัด
ไอ้เหี้ยแม่งบังกู
เราไปหาศพกันสองคนด้วย
ดูเหี้ยสองตัวนั้นดิ เอ้ยถ้าปิดไฟ
เฮ้ยต้องมาช่วยด้วยต้องมาช่วยหาศพด้วยไป
เอาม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 า
คุ้มกันคุ้มกัน
เออคุ้มกันรอสายอยู่เฮ้ยรอสาย standby standby
อู้ฉาบหัวแล้ว
อเวนเจอร์รวมตัวอเวนเจอร์รวมตัวรอสายเสร็จมันตันแล้วก็ค่อยตัวใครตัวมันสายให้ตันก่อนเยป่ะ
สายเสร็จตัวใครตัวมัน
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเชี่ยนั่นอยู่ไหนอะ
มันหยุดแล้วไป มันหาเราไม่เจอปะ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 
อุ้ยเชี่ยเสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ดมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยยัง
เอาเวนเจอร์รวมตัวเอาเวนเจอร์รวมตัวเอาเวนเจอร์รวมตัว
มา ไปเจอมาแล้วใช่
เอาเวนเจอร์เวนเจอร์ ตันยังตันยัง
ไป ไป
เฮ้ยเอาเวนเจอร์มาเอาเวนเจอร์วิ่งวิ่งเอาเวนเจอร์กดอะไรวิ่งวะ
ชิบหายไอ้เจ๋งวิ่งมาน้ำเชี่ยอะไรอะ มันมา
เฮ้ยเอาเวนเจอร์กลับเอาเวนเจอร์ออกปิดประตูดิปิดประตู
เร็ว เร็วเร็ว เร็วใช้อีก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  วิ่ง
ไปเอาเวนเจอร์วิ่งเอาเวนเจอร์วิ่ง
ไอ้เหี้ยกูอยากมีกระจกมองหลังว่ะ ไอ้การมาทำไม
ไปเลิกคันแล้ว
ไอ้การ
เลิกคัน เลิกคันแล้วเลิกคันแล้วเลิกคันแล้ว
หาย
อ๋อไม่ไม่ก็วางก็
โอ้ยถ้าขึ้นแล้ว
ไม่หายไม่หาย
วางไงเดี๋ยวกูไปขุด
ไม่หายหัวไม่หายหัวไม่หาย
วางหัวเฉยนะ
อะไรอะ
อ่ะ
ผู้ชาย
เฮ้ย
กูเพิ่งพูดไปเลยกูกำลังจะพูดเลยถ้ามันมาหลอกในนี้นะ
หาย เฮียมีทางเดียวด้วยสัตว์ กูบอกเลยมีทางออกทางเดียวด้วย ไม่ตรงนั้นยิบหายนะ
ตรงนั้นทางชิบหายไอ้เจ๋งตรงนั้นชิบหายกูบอกเลย
ไอ้เจ๋งถ้ามันมันลงหลังมึงได้นะอย่าลืมนะ
ไปไกลเจ๋งไปไกลเจ๋งไปไกลเจ๋งจบ เออว่ามันลงหลังไอ้เจ๋งนะไอ้เหี้ย
มันลงหลังได้ไอ้เหี้ย
เอ้ยมันผีบินนี่หว่า
ก็แค่ไงมึงโง่เปล่า
ไอ้เหี้ยกูลืม
เฮ้ยมาแล้วพาทางไอ้เจ๋งจริงด้วยไอ้เหี้ย
อุ้ยไม่น่าบอกมาเลยไม่น่ารีบบอกมาเลยสัส
เอาไปเจอเอาไปเจอเอาไปเจอมึง
วิ่งไอ้เหี้ยวิ่งเจ้าวิ่งไอ้เจ้าวิ่งไอ้เจ้าวิ่ง
วิ่ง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  วิ่งวิ่งวิ่ง
มันมาแล้วมันมาแล้วไปไปไปนี่
อีโดนแดก
คุยเหี้ยแม่งมาหันเหี้ยแล้วไม่หันแม่งหันตอนเราอยู่ข้างล่างกันไอ้สัตว์
นายเก็บหัว
พวกมึงอยู่ไหนกัน
อยู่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 ที่ถ้ำอยู่ที่ถ้ำ เฮ้ยรอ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 เจ๋งชุบเสร็จก็ได้รอเจ๋งชุบเสร็จ
ปะกูลงถ้ำไปเอายาก่อนได้ไหมค่อยเอาก็ได้ปะ
ไปไปไปนายวางเลยนายวางเลยนายวางนายวาง
คืออะไรวะ
วางกบดิ
อ้าวฉันไม่ควรอยู่ที่นี่
ใช่ปะ นี่ไงตบนุนตบนุนนายวาง
อันนี้กูว่าไม่ใช่
แน่แน่ตรงนี้ตรงนี้คนนี้ใช่คนนี้ใช่
แล้วถ้าเป็นไม่กบ
นี่นี่กูว่าใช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 ่
กูว่าใช่กูว่าใช่
ถ้าใส่ไม่กบ
นั่นแหละ
อ่า
มึงโดนกู
เป็นไรวะ
กบกบกดอีกครั้ง
ขุดไอ้เหี้ย
เอาเป็นเจอร์รวมตัวเอาเป็นเจอร์ standby
<laughs> กูชอบอ่ะเวนเจอร์รวมตัวกูก็ชอบเลยสัสอื
ซ้ายขวาวะ
มไม่รู้กูไม่รู้ไปหาผีไปหาหัวกันดีกว่า
ไป
ไอ้เหี้ยละ
เอาหันแล้วหันแล้ว
รวมตัวรวมตัวรวมตัวรวมพลังรวมพลังรวมพลัง
เฮ้ยหา รวมตัวรวมตัวรวมพลังรวมพลังเอาเป็นเจอร์รวมพลัง
จริงมันก็แค่ผีโง่ปะวะ
กูจับประตูบ้าน <coughs> ประตูบ้านกูปิดไว้อยู่นะ ลงถ้ำไหม
เออลงถ้ำปะ
โอ้โหลงทำไม่ทางเดียวนะเพื่อน
เออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูบอกเลยใครลงช้ากันเรื่องของมึงเด้อกูไปแล้วเว้ยลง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 ยืนบล็อกทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เอาพวกไปให้กูก็เฮ้ยกูตายบ่อยไม่เอาดีกว่าอย่าเอาพวกไปให้กูเลย
มึงรู้ป่ะ จังหวะที่ที่กูจะโดน jump scare กูกด Alt เอฟ
แต่พวกอยู่ใต้ดินนะฮัลโหล
สี่ ออกเลยได้ปะมึงจะโกรธกูปะ
ฮัลโหลฟังนะพวกอยู่ใต้ดินนะฮัลโหล
โอ้โหเหลี่ยมเหลี่ยม
ไปไปไป
ชายชายชายลุงไม่ชายลุงไม่ชาย
ไปไปไปไอ้เก่งไป
อีเหี้ย
ไอ้ไม่ช่วยได้ไม่ช่วยได้
ไปช่วยไม่ได้ไปช่วยไม่ได้
ไอ้สัสเกมมันโคตรเหลี่ยมเลยนะเว้ยกูสาเบาเสียงไว้แบบว่าพอได้ยินนะจังหวะ
ได้ใช่
jump scare โคตรดังเลยเหี้ย
ไอ้การมันตามเงิน
มันมันมันเลิกคันแล้ว มาแล้วเพื่อนนายป้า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 มันเลิกคันแล้วมาหาหัวมาหาหัว
มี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 
โอเคโอเคนายอยู่ชั้นสองนายอยู่ชั้นสองนายอยู่ชั้นสอง
กระเป๋ายา
เนี่ย
กูเอาเค้กไปท็อป
ว่ากูต้องกูต้องเบาหน่อยแล้วว่ากูรู้สึกกูโดนนิติเขาห้องว่ะ
กูเหมือนโดนห้องข้างๆด่าเหมือนกัน ไอ้แกเดินผ่านกูอ่ะมันเหมือนมาพูดเหี้ยอะไรสักอย่างไอ้ท็อปยาอยู่นี่
เฮ้ยกูอยากกูอยากกูกูขอไปส่องส่องตาแมวห้องดูแป๊บหนึ่งได้ปะเดี๋ยวไอ้เจ๋งอย่าเพิ่งทิ้งกูนะ
เออกูเหมือนโดนห้องข้างๆตะโกนด่าเหมือนกัน ไอ้เหี้ยกูกรี๊ดลั่นไหนสัตว์
อุ้ยยิ่งยิ่งอยู่โลกกระจกนานทำไมภาพมันยิ่งมัววะกูกูคิดเองไหมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
กูมองไม่ค่อยเห็นเลย
มันมัวมันมัว
เออ
กูว่าใช่
ข้างในก็เฮียแล้วมันมาแล้วเนี่ยข้างในกระจก
มันมาแล้วสัสไอ้นายออกมาเออ ใครปิดอ่ะใครปิด
ไอ้ท็อป ไอ้เหลี่ยมไอ้เหี้ย
ฉีดฉีดฉีด ตัวใครตัวมัน
สวนสวนไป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  เข้าบ้านไอ้เจ๋งไอ้ไอ้ไก่ไหนเข้าไปเข้าไปไหนเฮ้ยมึงจะปิดหาพ่อมึงเหรอ
ใครปิดใคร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 ปิดใครปิด
ไอ้เหี้ยนายล็อก ไอ้เหี้ยนายล็อก
ใครปิดใครปิดใครปิด
กูตาย
ไอ้เหี้ยนายล็อกไอ้เหี้ยนายอยู่ในบ้านแล้วมันล็อกไม่เปิดให้เราเว้ยหน้าหี
ใครปิดใคร
ก็เหี้ยแล้วไอ้สัตว์กูวิ่งมาตั้งนานแล้ว
ได้ ได้นะ
คือไม่ไม่มึงฟังก่อนคือมึงกดกันเองมึงแย่งกันกดอ่ะไอ้คุย
ไม่ใช่มึงอะ
สภาพไอ้เหี้ยกูถอยมาแล้ว
มึงล็อกแต่เริ่มทำไม
เดินสวนดิเจ๋งสวนเฮ้ยเจ๋งกูโดนกา เจ๋งช่วยกูด้วย
ไอ้จริงชุบนายอยู่ใช่ปะ
ไม่มียาเพื่อน
โอ้โห ไม่สปอนหน่อยวะ ไอ้นายน่าจะล้มยาวแล้วกูว่านะ
นายเห็นยามั้งไหม
ไม่เป็นไร หาอยู่เพื่อน
อย่าลืมมาพูดมา
โก้อยู่หลังบ้านต้องไปหลังบ้าน
มึงอยู่นี่กับกูก่อนนะมึงอยู่นี่กับกูก่อนนะ
หลังบ้านหลัง หลังบ้าน ท็อปท็อปอเวนเจอร์อเวนเจอร์อเวนเจอร์ชิบหายละ
มีบาร์นะกัน
กูว่า กันผีหากูในบ้านเพื่อน
กูหรือมึงหรือใคร
กู
กูไอสัตว์ท็อป วิ่งไปหาเจ๋งวิ่งไปหาเจ๋งวิ่งไปหาเจ๋งวิ่ง ไอเจ๋งอยู่ไหนไอเจ๋งอยู่ไหน
ตั้ม โลกกระจกโลกกระจกอยู่กับนาย
นี่เฮ้ย
เฮ้ยยิบใครโดนวะเรียบร้อย
อุ้ย ตกใจสัตว์
ใครโดน
ใครโดน
กูโดนกูโดน
ไอ้การ
เฮ้ยไอ้กูกูโอ้กูก็ตาย
เอ้า
ยิวกูเอ้าเฮียเหลือไอ้เจ๋งเหลือไอ้เจ๋งผีเจ๋ง
อ๋อโดนโดนเมือกไอ้สัตว์ ไอ้บังไอ้เจ๋ง บังไอ้เจ๋ง ไอ้เจ๋งไอ้เจ๋งยอมตายเลยสัส
เอ้า
ไอ้
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
ยามันหมดหมดเลย
เชลนยากเล่นยากจริง สแต็กหัวได้สแต็กหัวได้เดี๋ยวส่งละ
เอ้านี่นี่แพ้แล้วเหรอ
ไปแล้ว
เฮียกูเล่นตั้งนานไอ้สัส
เฮ้ยมึงดูกูดิ
เหี้ย
กูว่าผีเนี่ยไม่น่ากลัวเท่าผีแมปไอ้บ้านฟางเว้ยไอ้ที่เผาแกะ
นี่ เออ
โอเคเหี้ย
ห่วยกูแบบไอ้เหี้ยกูอยู่หลังกูกูโดนพวกมึงบังไม่ได้อยากยืนไอ้เหี้ยกูวิ่งไม่ได้ไอ้สัตว์แม่งมากูก็ตาย
ก็มึงมึงมึงทะลึ่งไปแอบก่อนไงก็โดนไปไอ้เหี้ย คำสาปของคนแอบก่อนไอ้เหี้ย
แล้วมีรอบนึงมึงฉายไม่เสร็จแล้วกูหยุดฉายแล้วกูวิ่งก่อนเลยอะ
นั่นแหละไอ้สัตว์กูก็ว่ามันมีสักตัวหนึ่งอะ